สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะ ใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy life in Norway ค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องคะ ใหม่ศรีมาถึงบ้านเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ มาถึงบ้านตื่นเช้ามาตอนนี้ 2 โมงครึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีเข้าป่าหาเห็ดแล้ว ยังไม่ไปทำงานเนาะค่ะเนาะ วันจันทร์ค่อยเริ่มงานใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ใหม่ศรีเจอนี่ มาดูมาดู นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ดอกแรกของปี ดอกแรกของใหม่ศรีเลยเนาะค่ะเนาะ นี่บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องจ๋า ดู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  <laughs> นี่พี่น้อง เบิ่ง นี่เดี๋ยวใหม่ศรีเอาออกมานี่ค่ะ นี่เลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ เบิ่งแน่ นี่ เอ้ย สะออน ยังบ่เฒ่าปานใดค่ะพี่น้องจ๋า นี่ได้ดอกแรกนะคะ เอาหินคือมาหลายแฮะบัดนี้ หินหลายหลายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่ นี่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  เดี๋ยวอันใหม่ศรีสิพาไปหาป่าอื่นพร้อมจ้ะ พี่น้องจ๋า อันนี้มันป่าน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ป่าน้อยๆแถวบ้านจ้ะ เดี๋ยวไปหาป่าใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ๋า เห็ดป่าแรกของใหม่ศรีค่ะ ได้เห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้นี่ เห็ด เขาเรียกเห็ดเกลือ เห็ดเกลือค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เล็บมือกระด้ามดำ <laughs> เขาเรียกเห็ดเกลือค่ะ ได้เห็ดเกลือดอกบานน่ะ สามดอกค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้ดอกจุ่มๆ ดอกนี่ อย่างงามเลยค่ะพี่น้องจ๋า เขาเรียกเห็ดเกลือนะคะ แต่ว่าคล้ายเห็ดละโงกบ้านเราเลยค่ะพี่น้องจ๋า แกงแซ่บแซ่บได้นี่ นี่จ้ะ แต่ว่าสำหรับใครมือใหม่เนาะค่ะเนาะ สาวมือใหม่ต่างประเทศที่เก็บเห็ด เห็ดเกลือมันจะมีแฝดพิษค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชำนาญจริงๆ ก็อย่าเก็บนะคะ พี่น้องจ๋า ฝากเตือนไว้ ถ้าไม่ชำนาญอย่าเก็บจ้า พี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เขาเจ้าเอิ้นเห็ดขอนสนนะคะ เบิ่งเนี่ย เบิด มันเฒ่าถิ่มหมดแล้วจ้าพี่น้องจ๋า คือ เบิ่งนี่ <laughs> แต่สะออนค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดนี้คืออร่อยนะคะ แซ่บ แต่ว่ามันเฒ่า มันเฒ่าถิ่มหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งไว้สิให้เบิ่ง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ <laughs> นี่คือบริเวณรอบๆก็คือจะมีเห็ดตัวนี้อย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันเฒ่าทิ้มหมดแล้วนะ นี่ ดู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 เบิ่งเฒ่าบ่เฒ่านะดู เต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋า นู่นข้างล่างนู่นก็มีแต่ไม่สิพาไปเบิ่ง นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าเต็มเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเนี่ย นี่ เต็มเลย ว้ายตรงนี้บังแสงอาทิตย์บังแสงบังแสง นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋า มีแต่เห็ดขอนสนเนาะค่ะเนาะแดงๆนะนะ ฝั่งนี้อีกจ้ะพี่น้องจ๋า ดู คือมันเยอะมาก เห็ดนี่คือเยอะมากนะคะ นี่ เบิ่ง ไม่สิให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้สะออนคักเนี่ยแต่ว่ามันเฒ่าหมดแล้ว มันเฒ่าหมดแล้วเบิ่งเนี่ย โอ้ คือ เยอะมากจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งจุ่มนี่มันนี่พี่น้องจ๋าโอ้ยเห็ดว้ายแต่ว่า ฝั่งนี่ยังมีอันที่มันเป็นดอกจูมแน่อยู่ แต่ว่ามันบ่หลายเนาะ นั่น ฝั่งโน้นอีกค่ะพี่น้องจ๋า นี่แต่ว่ามันเป็นข้ามหัวไปไหมสิข้ามหัวไปดีบ่ <laughs> ฝั่งโน้นฝั่งโน้น อันนี้ มีดอกจูมแน่อยู่เด้ สิข้ามไปเอาดีบ่ฮึ มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามีจุ่มๆอยู่น้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จะเอาไปมกดีบ่นี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะโอ้ยแดดกระซองเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ก็มีนี่ อ้าวมีตุมๆหน่อยนึงมีตุมๆหน่อยนึง <laughs> นี่ค่ะ มันเริ่มเฒ่าหมดแล้วเนาะ เนี่ย แล้วไม่ซิเอาไปตัดขาเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่อยเอาไปตัดขาเขาเนาะเริ่มแก่เริ่มเฒ่าหมดแล้วค่ะพี่น้องจ้ะเห็ดอันนี้มันแซ่บค่ะพี่น้องค่ะแซ่บอยู่นะแต่ว่า เราต้อง เบิ่งแน่นี่ เราต้องต้มก่อนค่อยทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะไม่ซี่เอาไปอุค่ะพี่น้องจะเอาไปอุเนาะค่ะเนาะเอาไปหมกหม้อนั่น นี่ ได้กลุ่มใหญ่เติบอยู่เด้ นี่ เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดขาอยู่บ้านเขาเอา นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า ใหม่ศรีเจอแล้วจ้า นี่สองดอกงามๆ เลย นี่ อุ้ย งามบ่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เจอสองดอกงามๆ เลย แต่ว่าใหม่ศรีก็ได้มามั่งแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ แต่ว่ามันอยู่ห่างๆ กันเนาะ ใหม่ศรีก็เลยไม่ถ่ายให้ดูจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่านี่ดอกนี้งามเลยนี่ แต่ว่ามีดอกโน้นเน่าค่ะพี่น้องจ๋า มันเน่าเนาะค่ะเนาะ นี่ แล้วก็มีไปโน่นก็มีอีกค่ะพี่น้องจ๋า เจออยู่แต่ว่ามันเน่าค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวใหม่ศรีขอหาเห็ดอีกก่อนเด้อ นี่จ้า พี่น้องจ๋า เห็ดที่ไปหาได้วันนี้นะคะ เบิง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  ได้ดอกใหญ่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้นี่ หลายดอกอยู่เด้ แล้วก็ได้ที่เป็นเห็ดเกลือค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แซ่บอยู่เด้ นี่คือเห็ดละโงกบ้านเฮานี่ล่ะ
หอมก็หอม
เออ หอมหอมนะ นี่ นี่ นี่แบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ดอกบักใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อร่าเลย นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ผลงานของใหม่ศรีวันนี้เนาะค่ะเนาะ ตื่นมาก็ไปหาเห็ดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ได้เห็ดขอนสนนะคะ เห็ดขอนสนน่ะ ใหม่ศรีจะเอาไป จะไปอุไปหมกหม้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล้างแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ล้างแล้ว ล้างแล้ว เบิ่งเนี่ย ให้ยายล้างเด้ <laughs> ตาข้องบ่ได้ล้าง <laughs> นี่ ล้างแล้ว แล้วก็จะลวก เอาใส่ช่องแข็ง เอากลับไปกินที่เมืองไทยค่ะพี่น้องจ๋า เอากลับไปฝากคนที่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ นี่ ยายจะกลับวันที่ 27 เดือนนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเอาให้ยายเนาะ เอาไปฝากคนที่เมืองไทยจ้า เบิ่งงามงาม ตาแซ่บตาแซ่บ โอเคพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ศรีแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมและกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ